คันนี้ตอนออกป้ายแดงราคา 834,000 บาท เดี๋ยวมาดูราคาน้องตอนนี้กันค่ะว่าจะเหลือเท่าไหร่ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton Plus 2.4 GLS คันนี้น้องเป็นปี 2017 นะคะ เพื่อนๆดูรอบๆตัวถังได้เลยค่ะ คันนี้สวยมากค่ะ สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะคะ ไม่เคยทำสีเลยค่ะ เดิมโรงงานทั้งคันเลยค่ะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ สภาพคันนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะได้โลโก้ไทรทันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไมเวกค่ะเพื่อนๆ กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์มาแบบแนวตั้งค่ะเพื่อนๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนพร้อมไฟ daylight ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยค่ะ พาเพื่อนๆไปชมภายในด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเบาะหนังที่สะอาดแล้วก็โคตรใหม่เลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใหม่กริบเลยค่ะ ได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ พวงมาลัยใหม่กริบได้แบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ คันนี้น้องเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เพื่อนๆขับสนุกมากๆเลยค่ะ แอร์ออโต้ดิจิตอลนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนมาใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องเสียงคันนี้เพราะมากๆเลยค่ะ น้องใช้น้อยมากค่ะ เลขไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้วน้องก็เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ เพื่อนๆ กุญแจเป็นแบบ keyless มี 2 ดอกอยู่ครบเลยค่ะ คันนี้น้องเป็น Open Cab นะคะ เพื่อนๆ แคปเปิดได้ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านดีค่ะเพื่อนๆ แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ ภายในเขาก็ดีไซน์มาสวยเก๋ตามสไตล์มิตซูเลยค่ะ สภาพคันนี้คือใหม่จริงๆค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังก็ติดตั้ง roll bar มาให้เพื่อนๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ ใส่ยางออฟโรดมาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ พร้อมลุยทุกที่ มาชมห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เดิมๆโรงงานเลยค่ะ เพื่อนๆ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ไม่มีถอดทั้งสองข้างเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ เพื่อนๆ ตะเข็บนะคะ ดูรูกลมทุกรูเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ห้องเครื่องเดินเรียบนิ่มกริบเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้สตาร์ทอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนมองหารถกระบะใช้งานสภาพสวยแบบนี้น้ำเปล่าจัดคันนี้ให้ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาท 84 งวดจบเลยค่ะ เชียงใหม่นัดดูนัดทดลองขับได้ค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ